HINO FG1J สองร้อยสิบสองแรงม้า ปีห้าสิบ ตู้แห้งสิบบานยาว เจ็ดจุดสอง เมตร สภาพดีพร้อมใช้งาน ระบบเบรกดีลมไม่รั่ว ช่วงล่างดี ชัสซีเทพ เพลาล้อใหญ่ แซสซีใหญ่ ขายเงินสด หกแสนแปดหมื่น บาท เก็บงาน แปดแสนแปดหมื่น บาท ตรวจเช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับ ลูกปืนล้อ ซีลล้อหน้าหลัง ผ้าเบรกหน้าหลัง ยางกันฝุ่น อัดจระบีล้อให้เรียบร้อยครับ สนใจ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด สอง สี่ หนึ่ง เก้า สาม ครับผม ขอบคุณครับผม